เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เป็นคลิปแรกของเรานะครับ ที่จะมาเล่น Escape from duckov เอาละ ไปเดี๋ยวเราเริ่มกันดีกว่า เดี๋ยวรอช้า อันนี้เป็นคลิปแรกของเรานะครับ ในรอบปี โอ้กาลครั้งหนึ่งนานไปแล้ว โลกของเราเป็นรูปวงรีเหมือนไข่เป็ดยังไงก็ไม่รู้ เนื้อหาเราจะไม่แปลนะครับ เราจะลงไปยิงอย่างเดียว So Escape from duckov ก็รู้นะว่ามันเป็นเป็ดอะ ทำไม เป็ดมัน <laughs> มันไม่มีหน้า โอเค เหมือนจะเป็นให้แต่งหน้าก่อนเนาะ มันคือตัวอะไรวะ ใส่รองเท้าด้วยมันคือตัวอะไรวะ อ่ะไป เพื่อไม่การไม่เสียเวลา ไปครับทุกคน โอเค เราจะไปแปลเนื้อหานะครับ ช่องนี้ไม่แปลอยู่แล้ว Wake up โอเคไป เนื้อเรื่องเราไม่เอาครับ เราเน้นความมัน ไป ใครดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ Subscribe เยอะๆโอเค ตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนแล้ว โอเคภารกิจ แล้วตัวอะไรวิ่งตามวะ มันคือตัวอะไรวะ อยากซูมเข้าไปได้วะ โอเคปะ เอ้า ปืน กูยังไม่ได้เก็บเลย โอ้โห เอ้ยเหี้ยเต็ม ปืนเต็มตัวเลยคนนี้ ปีนไม่ได้ด้วย จะเจอประเด็นหรือเปล่า วิ่งจูดเลยจ้า เฮ้ย เสียง ได้ยินเสียงเว้ย ไหนได้มาแล้วมาแล้ว อุ้ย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  อุ้ยลูกหมดลูกหมด เข้าหัวไป จ้ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยตกใจหมด มาอีกเหรอ วายลูกหมดเลยมันจะฟัน ไป หรือของอะไรสักอย่างไปไปทางนี้ก็ได้ อ๋อโอเคเรา อ๋อนี่ไง อุ้ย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 ลูกซอง พก sniper โอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้ากันบังก่อน มันใช้ลูกซองอ่ะ ไปไหนไปไหนไปแหวกแหวกแหวก แหวกแหวกแหวก ไอ้เฮ้ยมันกลมันกลมันกล พูดลบลบลบฟึบฟึบดิจิตอล นี่โอ้ยโหมันช้าจัง หืม โอ้ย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 แตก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  โอ้ยโอ้ยแตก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  โอ้ยลูกหมดอีก <laughs> อะไรก็กูไอ้ โยกซ้ายโยกขวาดิจิตอล หลบแบบดิจิตอล เอ้ยแตกไอ้ <laughs> ลูกซองแม่งก็ช้าชี้หายเลย โอเคมา ไปไปกันต่อ <laughs> แม่งชีวิตกูชีวิตทำไมกูต้องมาตกระกำลำบากอย่างนี้ โอเควิอย่างน้อยมีปืนพกเว้ย มันวิ่งมันวิ่งทำอะไรมันวิ่งทำอะไร มันวิ่งทำอะไรมันวิ่งทำอะไร มา เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นคุยกันก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยคุยกันก่อนดิ เจ็บเจ็บเจ็บ อุ้ยเจ็บเจ็บเลือดไหลเลือดไหล อุ้ยอุ้ยเลือดไหลเลือดไหล อุ้ยมีเลือดไหลด้วย โอ้ย เกมมันก็ทำมาซะจริงจังเลยนะเนี่ย ดูถ้าแบบว่าเออเล่นขำๆนะเนี่ย โอ้เจ็บเลยเจ็บจี๊ดเลย เอาอีกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาดิมาดิมึงมาสิ มึงมาสิมาตรงนี้สิจะยิงให้ระเบิดเลยมา มา มาอยู่ตรงนี้ นี่แน่ เล่นดีนัก เป็ดย่างเลย รู้จักเป็ดย่างเปล่า เอ เค รู้จักเป็ดย่างเปล่า วันนี้ ไอ้เคาะเคาะรู้จักเคาะไหม เจ็บจี๊ด เจ็บจี๊ดเหมือนกันนั่นน่ะ แล้วนี่ผมมาเล่นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยแนวแบบนี้ อ่ะปืนจะพังก็ทิ้งไป เฮ้ย แน่แน่นั่นแน่ กะจะโดน นึกว่าจะโดนรูทซะละ ไปทุกคนไปกันต่อ โอ้ย ถือว่าทำเกมมาดีเหมือนกันนะเนี่ยเรา เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ไหนอยู่ไหนยิงตรงไหน ผมมองไม่เห็น โอ้ยโอ้ย ปืนปืนปืนไม่ปืนมันเฉยยังวะ ปืนไม่งเฉยชี้หาย ช่วงนี้ผมหิวครับ ช่วงนี้ผมหิว รู้ก่อน นี่แน่ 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 เคาะ เคาะ โอ้ขยันเคาะซะด้วย แม่ย้อย มีดักทางออกด้วย โอ้ย โอ้ยเฮียลูกหมด โอ้ย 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 ใจเย็นลูกพี่ โอ้ย ลูกซอง โอ้ย โอ้ย เลือดไหล เลือดไหลเป็นโลหิต โอ้ย ลูกหมด ลูกหมด แม่ง นี่มึง ลูก ลูกซองร้อยเมตรส่งประกวดไงวะ เอา มึงมาสิ กูมองไม่เห็นนะ มึงยิงฮะ โอ้โห มึงนี่ เวรกรรมอะไรกับกูนักหนาเนี่ยฮะพวกมึง ไป สี่วิ สาม สอง หนึ่ง บาย เรียบร้อย ตอนนี้ ก็ไม่ได้มืดมากนี่หว่า ก็ไม่ได้มืดมากนะครับทุกคน โอ้ยตามจริงเรามาตัวเปล่าก็ได้นะ เราก็ได้ เราก็ได้กระสุนปืนมาเลย เติมลูกก่อน ลืมเติมลูก เดี๋ยวก็ลืม เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ปืน โอ้โห โอ้ย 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 ใจเย็นลูกพี่ เฮ้ย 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 งง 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 มันรู้ได้ไงวะ เฮ้ย เฮ้ย มันรู้ได้ไงวะ ฉบับแม่งฉลาด คือพยายามอ้อม โอ้ย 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 โอ้โห แม่ง โอ้ย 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 โคตรเกือบตาย โอ้โห แม่งเกือบตายเลยเมื่อกี้ ดีนะ ไม่ทันมอง อืม แสบนักเล่าเราเนี่ย กำลังรูทของเพลินๆเลย <laughs> นี่แน่ นี่แน่ โหแม่งปืนโคตรแรง มันยิงหาอะไรมันวะ โอ้โหมาดิ มาใกล้ๆตรงนี้มา มาอีก มาอีก รู้จักระเบิดกูหรือเปล่า เฮ้ย เอาอีกแล้ว ต้องเคาะเอานะ โอ้ย มาถึงแบบนี้เอ้ยเกมมันเพลินแล้วเฮ้ยนี่มัน เปลี่ยนกระเป๋าเปลี่ยนเสื้อได้ปะวะ เปลี่ยนเสื้อเลยจ้า กลับทางเดิมแล้วกันเรา ไอ้ โอ้ยตกใจหมด แม่งเสือกพุ่งออกมา โอ้โอ้โอ้ วายวายวาย ถอยก่อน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  หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนอุ้ยเจ็บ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  เติมเลือดเติมเลือดเติมเลือดให้มันมาให้มันมา มันยิงอะไร ตายไป อยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยมีพันพันแผลด้วย มีพันแผลด้วยไม่ได้ยินเสียงพันแผล เฮ้ย โอ้ยเอ้ยนั่นไง นี่เข้าหัวไป ยัง นี่แน่ โอ้แม่งใช้ เอ เค เอาเอาอันนี้ปนก่อน ไอ้ นี่แน่เฮ้ยเริ่มเริ่มละ เรายิงเราชอบยิงเผื่อเว้ย กูหนีก่อนละ ตัวกูหนัก สี่วิสี่วิสี่วิ หนึ่งไป โอเคทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันเดี๋ยวจะอยากจะทำเป็นเรื่องอะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง cchris ด้วยนะครับยังไงก็เดี๋ยวเจอกันเจอกันทุกวันอยู่แล้วก็ไม่มีอะไรมากหรอก เพราะช่วงนี้ผมก็ไลฟ์ SCUM อยู่ด้วยแล้วก็ยังไงก็ฝากเข้ามารับชมยังไงก็ขอบคุณทุก Subscribe นะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามกันยาวๆนะครับยังไงก็ไว้เจอกัน ในคลิปต่อไป วันนี้ก็คงน่าจะมีรีวิวแค่นี้แหละถามว่าสนุกไหมสนุกแต่แม่ง ถ้า co-op ได้นี่แม่ง จะสนุกกว่านี้นะ ไปละทุกคน